สวัสดีครับร้าน A-SOUND SHOP นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าก่อนติดตั้งครับกับมิตซูปาเจโร่นะครับผมชุดใหญ่เลยนะครับคันนี้งบประมาณก็ 50,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าลูกค้าเลือกเป็นตัวท็อปเลยนะครับเพราะว่าอย่างจอเนี่ยก็เลือกเป็นตัวท็อปสุดครับแรม8 ROM 256แล้วก็เป็นรุ่นตูดยาวนะครับ สายไฟต่างๆจะต่างกับของตัวธรรมดานะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมตัวกล้องรอบคันระบบ 3D AHD 1ชุดครับ4ตัวรอบด้านนะครับ แล้วก็มีเพิ่มตัว push start ตรงรุ่นครับปักต้อง 100% ครับรีโมทสตาร์ทรีโมท keyless นะครับผมแล้วก็ มีตัวบลูทูธใช้งานผ่านมือถือได้นะครับแล้วก็มีชุดฝาท้ายไฟฟ้าอีก1ชุดแล้วครับรวมกับเตะเท้านะครับคันนี้ก็ประมาณ 6-7 รายการเลยนะครับเดี๋ยวรีวิวเสร็จติดตั้งเสร็จมารีวิวให้ชมครับผมฝากติดตามด้วยครับ A-SOUND SHOP โคราชครับผม เรียบร้อยนะครับกับมิตซูบิชิปาเจโร่นะครับก็ชุดใหญ่กันไปครับมีทั้งมือถือมีทั้งรีโมทแล้วก็คีย์การ์ดจอ Android ก็รอบคันเต็มระบบครับคันนี้สตาร์ทเครื่องครับอย่าเบรกกดหนึ่งทีก่อน นี่สตาร์ทเครื่องครับอันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทติดเข้าไปใหม่นะครับของเดิมจะเป็นกุญแจนะครับผมจอ Android ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูจอ Android สวยๆครับตัวนี้ นี่ครับกล้องรอบคันนะครับ อันนี้ละข้างขวาไม่ต่อกันเพราะว่าเราเปิดประตูอยู่นะครับเพราะว่ากล้องอยู่ตรงประตูนะครับผม นี่เล่นกล้องแบบนี้ได้เลยนะครับระบบ 3D นะครับผม สามารถบันทึกกล้องได้นะครับผมในตัวเลยนะครับแล้วก็ใส่แฟลชไดรฟ์นะครับ ไปเลี้ยวขวา ไปเลี้ยวซ้ายนะครับผมเรียบร้อยนะครับตัวนี้ตัวท็อปของเราครับตัวจอนะครับแล้วก็ระบบเสียง DSP นะครับเล่นได้2แบบนะครับแบบนี้ ดูหนังฟังเพลงเรียบร้อยนะครับก็ตัวนี้รีวิวเยอะมากครับเดี๋ยวไปดูตัวอื่นบ้างนะครับนี่เข้าเกียร์ถอยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ตัว โมเดลไททันมาแล้วนะครับ นี่โมเดลไททันมาแล้วนะครับรอ ปาเจโร่นะครับ โอเคปลดเกียร์ดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเมื่อกี้เหยียบเบรกก็ได้ครับกดหนึ่งทีพอ แล้วก็มีระบบคีย์การ์ดครับสามารถล็อกรถได้ อันนี้คือใช้คีย์การ์ดนะครับ ล็อกรถนะครับ กดล็อก กดล็อกนะครับ แล้วก็มีระบบ auto lock เดินห่างๆนะครับรถล็อก auto เดินเอาห่างนะครับโดยที่ไม่ต้องกดอะไรนะครับผม รถล็อก auto นะครับ เดินเข้าใกล้นะครับไม่ต้องกดอะไร แล้วก็สตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับตัวนี้ สตาร์ทผ่านรีโมทกดแช่ไปเลย สตาร์ทผ่านรีโมทนะครับ ล็อกรถเข้าห้องน้ำได้ครับไม่ต้องดับเครื่องรถ กดล็อกนะครับดับเครื่องผ่านรีโมทนะครับประตูเปิดอยู่ก็ดับได้ แล้วก็มีฝาท้ายไฟฟ้าครับ ฝาท้ายไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งผ่านตัวรีโมทก็ได้นะครับหรือผ่านปุ่มเดิมผ่านรีโมทก็กด2ที กด2ทีนะครับ นี่ครับเปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายคือติดตั้งเข้าไปใหม่ครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปิดนะครับกด2ทีปิดนะครับ
โอ้เอาอีกแล้ว
แล้วก็จากตำแหน่งเดิมนะครับ เปิดนะครับโดนรถล็อก ตัวสวิตช์ที่ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ตัวนี้ปิดได้นะครับ ลมแรงมาก ปิดนะครับ แล้วก็ผ่านระบบเตะนะครับ ตัวนี้เปิดรถก่อน ระบบเตะนะครับ เตะเปิดเตะปิด เตะปิดนะครับ แล้วก็มีตัวผ่านแอปนะครับ ผ่านแอปก็ใช้งานได้นะครับ คือตัวนี้นะครับ สามารถเปิดฝาท้ายนะครับ ตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ นี่คือติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ปิดผ่านตัวนี้นะครับ นี่ปิดแล้วแล้วมาดูหน้ารถครับ อีกรอบหนึ่ง ก็มีตัวปุ่มตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับกดทีเดียวนะครับ ฝาท้ายเปิดเลยนะครับ กดทีเดียวนะครับ กดปิด ทีเดียวนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ ผ่านตัวแอปได้เลยนะครับ ตัวนี้ ปิดก่อน แอปก็สตาร์ทเครื่องได้นะครับ นี่นะครับ พอสตาร์ทแล้วแอปก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผม เรียบร้อย โอเค ส่งงานครับผมกับปาเจโร่นะครับ